Kom då.
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน โอ้ย เห็นแดดแดดจั่ง ซี้คือหนาวแท้พี่น้อง
Ligger du kvar den då? Ligger kvar den. Ligger kvar.
ใส่เสื้อสองตัว
Ligger
แขนยาว
kvar. Kvar. Ligger kvar. Så tar jag den.
คือหนาวแท้เฮ้ยมา
Sitt. Stanna.
เขาบอกว่านั่ง แล้วก็อยู่กับที่
Stanna.
ว่าซั้นว่า เขากำลังสิสั่ง
Stanna.
เขากำลังสิไปเสี่ยงลูกบอล
Stanna där.
ไหนวิมาสตานะ พี่ตาวิมา
Stanna där.
วิมา วิมา สวัสดีค่ะ <laughs> วิมา
Varsågod.
โอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว หาลูกบอลพี่น้อง โอ้ย กำลังแล่นหาลูกบอล เข้าไปเสี่ยง รู้จักความปานหมา
Nej, sök längre bort, längre bort. Nej, inte där eller. Där borta.
เขาบอกว่าให้ไปหา <laughs> เพิ่นกำลังหาลูกบอล เบิ่งต้นบัก แอปเปิลได้ไหมเนาะ
Ja, duktig Vove.
มันก็สิ โอ้ มันหาพ้อแล้วพู้น เอาไปเสี่ยงไว้ไกลมันหาพ้อแล้ว เก่งแท้ว่า หมาตัวนี้คือเก่งแท้ว่า วิมา Kom Kom นะ มานี่เร็วๆ Kom มันคือเก่งแท้ว่า โอ้ย มันดุกดิกว่ะ โอ้ย มันคือเก่งแท้ว่า Kom <laughs> โอ้ย คือหนาวแท้ แดดแดดนี่หนาวขนาดพี่น้องเอ้ย เบิ่งต้นบักแอปเปิลยังบ่ได้ปลง มีแต่กิ่ง เออ กิ่งก้าน วิมา Kom då. Släpp. Släpp. Bra. Duktig. โอ้ย เก่งเก่งเก่งวิมา duktig วิมา duktig วิมามันคือฮู้จักความหลายแท้ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดี ค่ะพ่อแม่พี่น้อง
Nu måste du ju stanna, vet du. Sitt, stanna.
Stanna. Här, kom hit, kasta.
Stanna.
ให้ป๊าป๊า kasta.
Stanna. Sitt kvar.
เขาบอกให้อยู่ซื่อๆ
Varsågod.
<laughs> เห็นบ่ สั่งให้ไปจั่งไปเด้พี่น้อง โอ้ รู้จักความปานหมา <laughs> จักความปานหมา พู้น วิมา kom.
จักความปานหมา พี่มา Kom Kom nu. Kom. เอิ้นชื่อมานี่มานี่ว่าซั่นว่า Kom nu. นี่ kom här. โอ้ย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  duktig du är.
Nej, jag ska inte ta det. Kom, kom, kom.
พี่ว่ามันคือเก่งแท้วะอ่ะเนี่ย Stanna Stanna หยุดหยุด Stanna så jag
Sitt.
släppa släpp släpp sitt วิมา sitt โอ้ยบอกให้นั่งก็นั่งเลยพี่น้องมันจักความปานหมาอีหลีสอนได้ใส่ฟัง ลูกข่อยก็ยังบ่ฟังปานนี้ <laughs> เฮ้ยคริสเตอร์ <laughs> ไปแล้วพี่น้องสิไปย่างแล้ว
Lämna där här.
เอา
Lämna det där.
ความฉลาดของหมามาฝาก <laughs> สวัสดีค่ะ